ป้าพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บผักกูดจ้ะอุ้ยงามงามผักกูด ตอนซ่อนค่ะคุณ กำลังขึ้น กำลังพอกิน นี่ต้นนี้ก็งามงามนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนก่อนนี่สิไปเก็บตรงพุ่นเนาะงามคักโต โอ้งามคักงามแน่เว้ยพูดนะ ผักกูดพี่น้องจ้า <coughs> ผักกูดจ้าผักกูดมาแล้วจ้า โอ้ยออกให้กินปีละเทียเนาะพี่น้อง โอ้ติเออเดี๋ยวไปหัน เก็บพุ่น เอากล่องมานี่ก็จังนำจังมาเอาเนาะ เก็บผักกูดจ้ะ กำลังออก เพิ่งจะออกด้วยพี่น้อง <coughs> ออก เพิ่งจะออก <coughs> ตื่นเต้นมาพอปรากฏพี่น้องบอกผิดบอกถือขอโทษด้วยจ้ะ <laughs> ตื่นเต้น บ่ได้ ปีละเทียเนาะ ได้กินผักกูดนะ ตื่นเต้นไหมจ้ะ ตื่นเต้นได้เก็บผักกูดจ้า กินซ้ำนี่แหละพี่น้องกำลังพอดี ออกไปกินปีละเทีย <coughs> มาจอบเบิ่งว่ามันบ่สิทันได้ออกว่าซั่นน่ะพอเราออกแล้วดีใจเว้าผิดเว้าถูกตื่นเต้นโอ้ยอ่อนซ้อนจ้ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยพี่น้องจ้ะ กำลังพอดีกินเลยจ้ะ ผัดน้ำมันหอย ผักกูดจ้าผักกูดเยอรมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า <coughs> บ่หลายดอกพี่น้องออกน้อยๆมีป่าเดียวน้อยๆนี่แหละ เบิดโซนอัน Melly Happy อยู่ก็มีบ่งเดียวนี่แหละ ออกก็ออกบ่หลาย ไปผัดน้ำมันหอยจ้ะ กินซ้ำนี่แหละกำลังพอดี <coughs> น้อยแล้วก็จังได้ล่ะ มักไผมักมันคือว่าแหละเนาะ ย่างหาพูดหลายกันได้พี่น้อง <coughs> แซ่บ น้ำมันหอย ลวกลวกกินก็แซ่บจ้ะลวกก็แซ่บด้วยกัน อันบดโซนอันเมลี่อยู่น่ะ <laughs> เว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องมีหม่องเดียวนี่แหละผักกูดนะจ๊ะ บ่มีอีกเด้ งาม
โชคดีขนาดเลยจ้ะ มาปะตรงทุกที
โชคดี
เพื่อนเอาไปยำด้วยจ้ะ ไม่ว่าจะเอาไปเพชรไป ทำอะไรกินก็แล้วแต่เลยจ้ะ เพราะว่าหนูจะ
ออกบ่หลายพี่น้องจ้ามีปลาเดี๋ยวน้อยน้อย แต่มาเก็บกินทุกปี ออกบ่ค่อยหลายดอก อืม ต้นนี้เนาะอ่อนอ่อน ผัดน้ำมันหอยเอาไปย่ำก็แซ่บพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิมีอีกอยู่ป่าหนึ่งพี่น้องแต่ว่า บ่ทันได้เกิดป่านี้เพิ่นสิเกิดก่อน แต่รอเบิ่งว่าคันป่านั้นเกิดแล้วสิไปเก็บอีกเทื่อนึงจ้ะ แต่อันนี้เพิ่นเพิ่งจะขึ้น ป่านี้เพิ่นขึ้นก่อนเพิ่นจะขึ้นก่อนป่านั้น เก็บแล้วก็เก็บอีกเล่มเอาของเก่าเจ้าของ ยอดเพิ่นค่อยอวบปานใดยอดเพิ่นน้อย บ่คือหม้องเขาเจ้าไปเก็บนะ ยอดใหญ่อันนี้มันน้อยจ้ะ บ่อวบ ผักกูดจ้าได้กินปีละเที่ยอยู่เยอรมันน่ะหายากอันพี่น้องจ้าอยู่โซนอันที่เมลี่อยู่นี่บ่มี บ่ค่อยมีผักกูดจ้ะ
ไม่คิดว่าจะ
หายากเด้ ดวงดีอีหลีจังสิเจอมันมีแต่เฟิร์นน่ะจ้ะ
นี่แล้ว
เฟิร์นมันคล้ายๆผักกูดนะพี่น้องมันกินพิษแล้วก็โอ้ยเป็นแนวอื่นไปเลยเหรอ
ของ
เฟิร์นกับผักกูดอันนี้ของแท้เลยจ้ะผักกูด
งาม
ผักกูดกับเฟิร์นเบิ่งก็ไกลกันอยู่ดอกเนาะเบิ่งก็บ่คือกันดอกมันคนละอย่างเลยผักกูด
ไม่ใช่คิดว่าที่จะกูดเลย
อืม อืม เดี๋ยวไปพัดพี่น้องจักหน่อยก็พอแล้วจ้ะได้หลายเติบแล้วจักหน่อยก็สิพอแล้ว
เขามาพูด
อืมดอกงามงาม
กันนะ นี่เลยจ้ะดูอันนี้กำลังออก นี่กำลังออกออกหน่อมันด้วยจ้ะนี่ กำลังออก
มาเก็บใกล้ๆกัน <laughs> ก็บ่เป็นหยังเก็บนำกันจ้ะ
งาม
มันมีป่าเดียวพี่น้องจ้ะ
ป้านี่แหละ
มีป่าเดียวเท่านี้แหละจ้ะป่าอื่นก็บ่มีอีกแล้ว
มือนั่นแหละเพราะว่ามา
เออว่าบ่มีเออมีป่าหนึ่งอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้เกิดพี่น้องมันเกิดตอนพุ่นน่ะ อ่าฮ้อนอีหลีพุ่นล่ะจังสิเกิด อืม
เต็มเลยจ้ะ
งามคักงามแน่
เต็มเลย
อืม
แล้วถึงของฉันก็พ่อกินก็ดีเลยจ้ะ
อืม เดี๋ยวก็พอแล้วพี่น้องจ้ะ ได้หลายแล้ว งามอีหลีเด้อพี่น้องจ้ากินปีละเที่ย อืม กินปีละเที่ยโชคดีได้มาเจอขึ้นมา
โอ้ย เดินเล่น แบบนี้
พ่อพากันย่างเล่นกับหมู่นำกัน
ปกติแถวนี้จะไม่เคยมีเลยจ้า พอดียังไงได้พากัน
บ่มีแล้ว
ที่ดี ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ ที่เขามาติดตามและเขามารับชม ที่ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความมาจะกันเนาะ
พี่น้องจังซี่แหละพี่น้องจ๋า ผักกูด
วันนี้พี่ขอ
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยจ้า
<laughs> ได้หลายแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้ะ จะฟ้าวถิ่มกันปากันเด้อพี่น้องจ้าติดตามกันไปโดนๆเบิ่งนำกันไปโดนตามกันไปโดนๆพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า ยังมาพออีกก็งามงาม เอาอีกจักหน่อยกัน งามงามจ้ะ